พาเราได้ในด้านข้างนี่ มีรถแบบนี้ด้วยอ่ะ ไม่เคยเห็นอ่ะ Moon Power เนาะ นี่นี่ตุ๊กตา นี่แล้วก็มีสัตว์สกายไลน์ตัวนู้นนะคะ นี่สวยค่ะโอ้ชอบมากเลยมอเตอร์ไซค์คันเล็กๆเนี่ย ของ Honda โอ้โหท่อสูงด้วยอ่ะ นี่ที่ลังใส่นะคะโคคาโคล่า แล้วก็เป็นรถคันเล็กๆเนาะเฟียสนี่ รถสวยนะคะ ดูคติค่ะเพื่อนๆนี่นะ เออ นะคะอันนี้จะมีกระเป๋าด้วยเป็นกล่องนะคะ อันนี้บูธดูคติค่ะเพื่อนๆนะคะ เอ่อ รถสวยนะคะ ต่อมาก็บูธ Honda นะคะ นี่เป็น Honda City ตัว อี เอฟ อี เอ อะไรนี่แหละ นะคะเพื่อนๆ จะบอกว่างาน Motor Show ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่พี่โอมาเลยเนาะเป็นความฝันหลายๆครั้งเลยล่ะ วันนี้ก็คือ ได้มีโอกาสมาแล้วเนาะทำตามความฝันของตัวเอง โดยมีสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนนะ ต้องขอขอบคุณแอดมินนัทเนาะ ใช่ขอบคุณ กลุ่มตระกูลแม็กขอบคุณยามาฮ่านะคะ ที่ทำให้พี่โอ ได้ทำตามความฝันของตัวเองเนาะนี่นะคะ สุดอันนี้จะเป็น บูธมิตซูบิชินะคะเพื่อนๆเนี่ย อ่า รถสวยๆนะคะเพื่อนๆนะคะ ตัวโชว์สวย Ralliart โอ้แต่งด้วยนะคะ ไอ้นั่นสติ๊กเกอร์รถแข่งเลยอะ สวยนะคะเพื่อนๆอ่า นะคะนี่ ตอนนี้ก็เป็นบูธของมิตซูบิชินะคะนี่ จะเป็นรถแต่งเนาะ เขาเขียน Ralliart นะคะเพื่อนๆ สวย ตอนนี้เราก็อยู่บูธของ Mazda นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ รถสวยนะคะ สีแดงแรงฤทธิ์เลยนะคะเพื่อนๆ สวยนะคะ พี่โอพี่โอสนใจสนใจซูซูกิตัวนี้นี่ อันเหมือนเป็นรถบ้านเลยนะคะ อืมแล้วดูนะคะ เป็นแบบเจอกลุ่มทัวร์คัมปิ้งเลยนี่ อ่า อืมอ๋อ กระทัดรัดดีนะคะเนี่ยนี่ค่ะ เออ อืม จัดมุมมัน ห้องนอนเล็กๆเลยนะคะนี่อ๋อ สวยอยู่ค่ะเพื่อนๆ <laughs> น่ารักอยู่ค่ะเพื่อนๆ เนาะ คันเล็กๆ กระทัดรัดเลย หกเก้า หกเก้า นี่คือหมายเลขนะ ไม่ใช่ราคา นี่ของบูธซูซูกินะคะ สวยค่ะพี่โอ เออ <coughs> นี่นะ เออ พี่โอว่าล้อมันแปลกอ่ะ
ติดล้อแต่งไงตัวที่ตัวพิเศษนะถ้ามันเขาเขามีขายนะ
เออ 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 สวย สวยนะ แต่พี่โอชอบแบบนี้เนี่ย สี่ประตู ลุยๆดี สวยนะคะเพื่อน ดีฟอดี โฟ สวยสวยสวยนะคะ นี่กระบะ นี่ มีตัวลากข้างหลังด้วยเพื่อน นี่ เห็นไหมคะ สวยนะ นี่นะคะ ชมเพื่อนๆชม สวยอ่ะ บูธอีซูซุค่ะ เพื่อนๆ นะคะ แล้วก็ดูนะคะ รถสวยค่ะ ค่ะ ร้านฟิล์มลามิน่านะคะ โห รถสวยอ่ะ ติดฟิล์มแล้วก็สวยนะเพื่อนๆเลย อ่า Enjoy Dying แอล เอ็กซ์ Mode นะคะ นี่ สวยค่ะ <laughs> น่ารักตรงที่มีตุ๊กตาหมีนี่แหละ Baby Bear นะคะ อ่า ให้เพื่อนๆได้ชมรถสวยๆนะคะ นี่ ของ Star Trek นะคะ ต่อไปเป็นของอะไรเอ่ย นี่ มีหลายยี่ห้อหลายรุ่นนะคะ งาน Motor Show ปีนี้เนาะ เอ่อ เป็นสไตล์ความที่ความรู้สึกของพี่โอ๋เนาะ เหมือนสไตล์รถจิ๊บ อ่า อย่างคันด้านหน้าเหมือนจะเป็นจิ๊บกึ่งกระบะเนาะ ของบาร์บุสเนาะ อ่า เพื่อนๆคะ ตอนนี้พี่โออยู่ที่บูธของเดวิดบราวน์นะคะ อืม เป็นรถสไตล์คันเล็กๆเนาะ นี่ค่ะ สวยค่ะ เป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะ ที่ไม่ได้มางาน Motor Show เนาะ เรียกว่าความฝันหลายๆอย่างเป็นจริง
Coast to Coast instrumentals.
Mic check, one, two, one, two. F I, Games Minority, like that. I'm high as hell right now, man. What's up? Yeah. Catch me in the South, well grounded. Yamaha, grinding every day. Dumb dudes call it Tony Hawk. I wake up every morning just to represent myself. I'm out here doing me to better my wealth. Hip hop, flip flop, it's crooked like the damn cops. I put it in a
Coast to Coast instrumentals.
Mic check, one, two, one, two.